สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญ พญาครุฑมหายันต์ พันพระคาถามหาเวทนะครับรุ่นรวยมหาศาลนะครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นะครับผมหรือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญฝาบาทนะครับ ลงยาลายธงชาติสวยงดงามนะครับผม พญาครุฑท่านก็เป็นเทพนะครับที่ นะครับ บูชาแล้วมีความร่ำรวยนะครับคนที่รับราชการใครคนที่เป็น รับจ้างบริษัทต่างๆนะครับบูชาและดีนะครับผม ไล่เสนียดจันไร นะครับ ป้องกันคุณไสย ให้โชคลาภนี่คือ อำนาจของพญาครุฑนะครับผม ตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์นะครับของพราหมณ์เนี่ยฮินดูเนี่ย ก็เชื่อว่าพระนารายณ์นะครับให้พญาครุฑนะนะครับอยู่ในระดับเดียวกับท่านเลยนะครับแล้วก็เวลาจะไปไหนเนี่ย นะครับพญาครุฑท่านก็ประวานโตจะประวานปวารณาตนนะครับ เป็นพาหนะให้พระนารายณ์นะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นหนึ่งในจตุโลกบาล นะครับท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเทพ นะครับจตุโลกบาลที่ปรากฏในทั้งศาสนาพุทธและก็ศาสนาพราหมณ์ นะครับ นั่นเป็นนะครับเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ กล่าวกันว่าจะเป็นนายแห่งผี ฉันบูชาไว้ภูตผีปีศาจก็ไม่ไม่มารบกวนนะครับแล้วก็ยังนำมาซึ่งโชคลาภ เนื่องจากท่านเป็นเทพ นะครับมหาเทพที่อุดมด้วยทรัพย์สินนะครับคนจีนเรียกไฉจิงเอียนะครับผม เหรียญนี้ นะครับข้างบนจะยิง เลเซอร์นะครับเป็นโค้ด นะแล้วก็มีหมายเลขไว้ นะครับองค์นี้หมายเลขสี่สิบสอง นะครับสวยนะครับ น่าบูชาเลี่ยมใช้มาก มาพร้อมของเดิมๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ นะครับแยกจากชุด นะแถม นะครับชุดแถมยกลัง นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ